Du nicht druck,
อยู่เฉยๆเดี๋ยวอาจารย์ส่งแรงให้แล้วจะให้รู้ จังหวะ
Du stehen bleiben, er macht.
นะเฉยๆนะวางเฉยๆก่อนอาจารย์ลงเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ขยับหน่อยผิดตำแหน่ง ขยับนี้ นี่เจ็บไหมช้าๆ เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ขึ้นมา
ตรงนี้เจ็บ
ตรงนี้เจ็บพอเบาๆเท่าไหร่ตอนนี้
Ja.
น่าจะค่าตอนแรกประมาณ8
ตอนนี้
อยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
1
หนึ่งหนึ่งเหรอ
8
แปดแปดแปดโอเคถอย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 แปดบอกเขา
8 Du druck nicht, arg zu viel.
มาก ไป ถอยถอยเท่าไหร่ตอนนี้เดี๋ยวโน่น control อันนี้เขาแรง ลงแรง
Er drückt nicht.
เขาลงแรง
เขาอยู่เฉยๆเดี๋ยวให้อาจารย์ลง แทน
Du bleiben, du druck nicht.
ฮะ
Lass er druck dir.
เดี๋ยวให้อาจารย์ลงเองนะเดี๋ยวอาจารย์ลงเองลงผ่านน้ำหนักไปเจ็บไหม
เจ็บแต่ไม่มากค่ะ
เท่าไหร่ครับ
น่าจะอยู่ที่ประมาณ6
5 6
6 5 6โอเคพอ5 6ก็ control ตรงนี้ไว้ เห็นไหม oscillate เบาๆอย่างเงี้ย
Wenn 5, 6 und dann okay kann
นะไม่ต้องลงแรง control ให้อยู่ใน ระดับนั้น
und dann langsam bewegen.
สักประมาณครึ่งนาทีนะครับขยับแล้วก็ relax กลับมา
Ungefähr halbe Minute, 30 Sekunden.
พอพักแป๊บหนึ่งพัก rest ลงไปใหม่ช้าๆ
Dann Pause und dann wieder hoch.
ค่อยๆลง แล้วก็คอย feel ใช้ความรู้สึกเขาตลอด
Kannst du fühlen?
อันนี้เข้าไปข้อก็ขยับดีขึ้น
Kannst du fühlen?
เจ็บไหมตอนนี้
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคไม่ค่อยเจ็บแล้ว โอเคไม่ค่อยเจ็บแล้วเห็นไหม คลาย ปล่อยให้ flow ให้เลือด flow เข้า
Lasse die Blutung fließen
เห็นไหม ค่อยๆลง
und dann wieder rein.
เจ็บไหม ไม่ค่อยเจ็บแล้วโอเคโอเค ดีขึ้นแล้ว
Wenn die tut nicht mehr weh und dann lass.
เห็นไหม แต่นี้เราก็ นี่เราดูที่จอยแต่นี้เราก็ควรจะมาเช็คกล้ามเนื้อ muscle แล้ว นี่ตึงหมดเลยโอ้โห เจ็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
Erstmal Knopf checken,
แข็งหมดเลย
Knopf nicht mehr tut weh und jetzt Muskel.
อันนี้ก็ของถนัดเขาไม่เป็นไรเขาก็นวดได้ เจ็บไหม เจ็บไหมตอนนี้ เลยหมดเลย
อืม
The same case เมื่อกี้นี่
Computer Gleich.
เหมือนกันหมด นี่นี่นี่ดูเฉพาะ หมดเลยใช่ไหมเนี่ยหมดอ่ะจัดการเลย
Mach
เขารู้แล้วเมื่อกี้เคสเมื่อกี้คลายค่อยๆคลายไป
da ist alles.
แล้วเดี๋ยวซาว เดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์ให้เขามาช่วยซาว ให้เขาเรียนรู้
อืม